ดีชาวลัคนาราศีเมถุนนะคะ อันนี้เป็นคลิปการพยากรณ์ในส่วนของดาวพฤหัสย้าย นะคะ ในวันที่ ยี่สิบเก้า มีนานี้นะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าดาวพฤหัสย้ายแล้วชาวลัคนาราศีเมถุนจะเกิดอะไรขึ้นบ้าง นะคะ เดี๋ยวอันนี้จะเลือกไพ่ให้ก่อนห้าใบนะ ดาวพฤหัสเนี่ยนะของชาวลัคนาเมถุนเนี่ย นะคะจรเข้าสู่เรือนสุภะนะ ถือว่าเป็นความโชคดีสุดๆเลย ที่จะได้อะไรหลายสิ่งหลายอย่างเข้ามาในชีวิตนะคะมีการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะ คืออาจจะมีเพื่อนใหม่ อ่าได้เพื่อนใหม่ ได้งานใหม่มีลู่ทางดีๆ อย่างเนี้ยมีคนชักจูงไปในสิ่งที่ตัวเองพอใจ นะคะแล้วก็ก่อเกิดเป็นงานใหม่ขึ้นมาอะไรแบบนี้นะคะสิ่งดีๆก็ จะมีขึ้นมา ซึ่งก่อนหน้านี้ก็ เอ่อดาวพฤหัสเนี่ยไม่ค่อยดีนะดาวพฤหัสเป็นมรณะมันทำให้ชาวเมถุนเนี่ยอึดอัด นะคะอึดอัดไม่เข้าใจตัวเองอะไรสารพัดอย่างอะแบบแบบเป็นตัวเองแต่ก็ไม่รู้ว่าตัวเองเป็นใคร อะไรเป็นลักษณะทำนองอย่างเงี้ยอึดอัดจะไปทางไหนจะหมุนซ้ายหมุนขวาก็หมุนไม่ออกแล้วก็มันทำให้ เอ่อชีวิตความรักหรือว่าหน้าที่การงานอะมีการตัดสินใจผิดพลาด ทำอะไรหุนหันพลันแล่นแบบคือตัดสินใจผิดพลาดอะพวกเนี้ยแล้วก็หวังเยอะแล้วมันก็พลาดหวังแล้วก็ตัดสินใจผิดด้วยในการทำงานอะไรบางชิ้นบางอย่างมันก็เลยทำให้เฟลนะหลายๆอย่างนะคะแต่ว่าหลังจากนี้เมื่อดาวพฤหัสย้ายแล้วอะชาวลัคนาราศีคงจะมีสติมากขึ้น นะจะมีสติมีอะไรมากขึ้นนะคะแล้วก็ทำให้เราแบบว่าคิดอะไรรอบคอบไตร่ตรองได้ง่าย นะคะทำอะไรก็ง่ายนะหลังจากนี้นี้นะคะ ได้เศียรปู่พิราบเบอร์สิบนะคะ อืม เบอร์สิบ เป็นเศียรปู่พิราบ นี่นะคะสถิตประจำตัวอยู่เลยในช่วงแบบว่า ห้าหก เดือนนี้จนกว่าจะถึงกันยา นะคะ เอ่อคุณได้เศียรพระพิราบเนี่ย สถิตกับตัวเองถือว่าเป็นความโชคดีนะ ถ้าทางอินเดียเนี่ยนะ ก็จะเรียกว่าพระไพรวะ นะมีมีหลายชื่อ พ่อปู่เนี่ยมีหลายชื่อมากนะคะ ก็คือเหมือนกับว่า ท่านเป็นเล่าอาจารย์ของ พระศิวะ นะเพราะฉะนั้นก็คือเป็นเทพแห่งการแบบว่าโชคลาภเงินทองนะแล้วก็จัดปัดเป่าสิ่งชั่วร้ายนะเป็นยักษ์คือดุกินของสดอาศัยอยู่ตรงเขาไกรลาสอะไรเงี้ยซึ่งแบบเป็นดินแดนของพระศิวะดินแดนของพระเจ้าทางฮินดูเขาอะไรเงี้ยนะก็เป็นหน้าที่ปกป้องดูแลอะไรพวกเนี้ยแล้วเขาสถิตอยู่กับคุณเพราะฉะนั้นคือหลังดาวพฤหัสย้ายคุณไม่ต้องกลัวใครทำอะไรคุณทำยาก นะคะสมมุติว่าใครมีความเชื่อเรื่องแบบว่า ผีสางอะไรเงี้ย มันก็เขาเรียกอะไรดวงจิตจะแข็งขึ้นในช่วงนี้นะคะนะหรือว่าใครมีความเชื่อเรื่องคูณสมคูณใสอะไรเงี้ยแบบใครจะทำของใส่อะไรมาเงี้ยคือช่วงจังหวะเนี้ยดวงแข็ง นะคะดวงดวงดีดวงแข็งดวงไม่ตกนะแล้วยิ่งคุณถือศีลอะไรเงี้ยสิ่งพวกนี้ไม่ต้องกลัวนะชาวเมถุนรอด อ่าแล้วคุณได้เศียร เบอร์ห้าสิบเจ็ดนี่คือปู่ภุชงค์นะปู่ภุชงค์แล้วก็อันนี้ปู่ปาทุคะ คือตระกูลพญานาคมาเต็มเลย <laughs> มาเกือบหมดเลยทั้งซ้ายทั้งขวานะคะอ่ามันบ่งบอกว่าในอดีตชาติในสมัยก่อนคุณอาจจะมีสายเลือดพญานาคเกี่ยวพันหรืออาจจะเคย เกิดอยู่ในภพภูมิที่เป็นนาค นะคะเพราะว่าพญานาคนี่คืออะไรทำบุญเจือบาปนะ ทำบุญเจือราคะทำบุญเจือบาปนะคะทำบุญหวังผลบางอย่างมันก็เลยทำให้กรรมไปเราไปเกิดในภพนั้นกว่าจะหลุดพ้นออกมามันก็คือยากนะคะเพราะฉะนั้น พญานาคทั้งหลายทั้งแหล่ก็เลย เอ่อเคร่งครัดในการถือศีลภาวนาเพื่อให้ตัวเองมีชีวิตที่หลุดพ้นไม่มีใครอยากไปติดอยู่ในภพนั้นเพราะมันไปไหนไม่ได้นะคะมันอยู่ภพตรงกลางอะ กึ่งๆกลางๆแต่ว่ามีความพิเศษเหนือมนุษย์ นะดลจิตดลใจอะไรทุกอย่างหายตัวได้เสกได้จะแปลงกายหรือคือได้หมดแต่ไม่มีจริงถ้าไปถาม จริงๆก็ไม่มีใครอยากจะไปติดตรงนั้นนะคะเพราะว่าไม่สามารถไปนิพพานได้เลย นะคะฟังเทศฟังธรรมได้บรรลุนิพพานไม่สามารถเลยนะคะเพราะฉะนั้นก็คือชาวเมถุน จะต้อง ถือศีลให้มากนะ ถือศีลให้มากแล้วก็ปฏิบัติให้เยอะอะไรที่มันติดติดขัดขัดเนี่ยมันจะ ลุล่วงไปได้ด้วยดีแล้วทำให้เรามีสติ ดีขึ้นนะคิดอ่านดีขึ้น ออมองเห็นระบบต่างๆคือชัดเจนมากขึ้นระบบตรรกศาสตร์จะไม่รวน นะคะก็จะทำให้มีชีวิตที่ดีขึ้นนะแล้วก็ทิศทางการทำหากินก็คือดีขึ้นด้วยคือกระบวนการความคิดจะเปลี่ยนไงหลังจากดาวพฤหัสย้ายเนี่ยนะคะ กระบวนการความคิดจะเปลี่ยนระบบตรรกศาสตร์บางอย่างที่คุณเคยคิดกลับโลกก็จะเปลี่ยน ดีขึ้นเคยคิดเป็นลิมิตหัวกลับทีนี้ก็จะมาคิดเป็นลิมิตหัวตั้งและอะไรประมาณอย่างเงี้ยนะคะมันก็เลยเปลี่ยนทัศนคติเปลี่ยนมุมมองนะก็จะทำให้ชีวิตเนี่ยของชาวเมถุนดีขึ้นตามลำดับนะแล้วไพ่ใบสรุปสรุปนะคุณได้เศียรพระแม่สุรสวดีแล้วคุณได้เศียรปู่มุจลินอีกเพราะฉะนั้น พญานาคสามองค์เลยนะ ดูง่ายๆคือแก้วแหวนเงินทองไม่หนีไปไหนเพราะว่าเมื่อกี้บอกแล้วว่าพญานาคมีฤทธิ์ใช่ไหมโดนบันดาลทุกสิ่งทุกอย่างให้ได้เพราะฉะนั้นชาวลัคนาราศีเมถุน การเงินเนี่ย จะดีมากนะคะ การเงินจะดีนะคะเพื่อนจะพาไปพบเจองานใหม่ๆสิ่งใหม่ๆอะไรที่หวังไว้ไม่เคยได้ก็จะได้จะประสบความสำเร็จภายในปีนี้หรือว่าหลังดาวพฤหัสย้ายนี้นะคะสิ่งที่จะให้ทำคือให้ทำบุญทำบุญสุนทานให้คิดบวกนะคะ ให้คิดบวกให้มีพลังบวกเข้ามาให้มีกระแสบวกเข้ามาให้เยอะๆนะคะ แล้วเราประกอบกับทำบุญนั่งสมาธิอะไรมากๆคือพลังบวกนี้มันจะหนุนด้วยแรงบุญ ทำอะไรก็สำเร็จนะคะ เอ่อแล้วก็ชาวลัคนาราศีมิถุนาจะมีการ เอ่อโยกย้ายเปลี่ยนแปลงที่อยู่อาศัย นะหรือว่า อาจจะได้ซ่อมบ้าน ซ่อมบ้านทาสีใหม่เปลี่ยนประตูเปลี่ยนบานพับมุ้งลวดขาดอะไรเงี้ยหรือว่าซ่อมรถ นะคะรถอาจจะมีปัญหานู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยเปลี่ยนน้ำมันเครื่องน้ำมันเบรกต่อพรบต่อประกันอะไรพวกนี้นะหรือว่ารถแบบไป อะไรอย่างเงี้ยมันมันจะมีมันจะมีปัญหาคือให้ให้ซ่อมบ้านซ่อมรถอะไรพวกเนี้ยในในเกณฑ์ชะตาของชาวเมถุนบางคนอาจจะมีการโยกย้ายที่อยู่อาศัยด้วยซ้ำนะคะอาจจะได้กลับไปอยู่บ้านต่างจังหวัดหรือมีแนวทางที่ว่ากลับ ย้ายจังหวัดไปอยู่จังหวัดอื่นแล้วมันมีลู่ทางทำมาหากินได้ดีขึ้นอะไรแบบเนี้ยมันจะมีการเปลี่ยนแปลงโยกย้ายแบบเนี้ยลักษณะแบบนี้ แล้วก็มีงานใหม่ๆขึ้นมาจะเป็นงานที่ตัวเองไม่ถนัดแต่ว่าอาจจะลองไปทำดูซิเพราะว่ามันเห็นลู่ทางได้เงินเนี้ยมันก็จะมีช่องมีช่องมีทางไปของมันนะคะแต่ว่าจะเป็นในลักษณะที่บอกไปเมื่อสักครู่นี้นะคะแล้วก็ชาวเมถุนก็จะเรียนรู้สิ่งที่ผิดผิดพลาดมาในอดีตนะมันก็จะเอามาใช้เกี่ยวกับเรื่องธุรกิจเรื่องชีวิตครอบครัวคือได้ จะประสบความสำเร็จดีนะส่วนคนที่อยากซื้อที่ดินอยากมีบ้านอยากมีรถประสบความสำเร็จในช่วงจังหวะนี้นะคะเป็นจังหวะที่ดีมากๆเลยนะอ่าคือพญานาคสามองค์เลยนะ เพราะฉะนั้นแก้วแหวนเงินทองมีแน่นอนทรัพย์สินมีแน่นอนไม่ต้องกลัวใครที่แบบว่า เอ่อเพิ่งสร้างเนื้อสร้างตัวนะคะคืออย่าเครียดมากเพราะว่าไพ่ออกมาอย่างเงี้ย เอ่อมันหมายความว่าคุณมีทรัพย์สินแน่นอนนะมีทรัพย์สินมีทรัพย์สมบัติแน่นอนนะคะอย่าเพิ่งไปซีเรียสอย่าเพิ่งไปกดดันตัวเองก็คือทำไปเรื่อยๆนะคะ มันมีในส่วนของเรื่องความรักอะ ของชาวลัคนาราศีเมถุนนะความรักที่ผ่านมาเนี่ยนะ บางที ญาติของคนรักอะไรอย่างเงี้ย นะหรือครอบครัวของคนรักอาจจะสร้างความอึดอัดให้คุณ นะอาจจะสร้างความอึดอัดสร้างความหวาดระแวงหรืออะไรพัวพันปัญหาปวดหัวอะไรอย่างเงี้ยนะกับเครือญาติของแฟนกับคู่ตรงข้ามอะไรเงี้ยแต่ว่า เอ่อหลังจากเนี้ยนะคะทุกอย่างก็คือจะดีขึ้นนะ เอ่อปัญหาเรื่องเงินนะคะเป็นหลักใหญ่ของชาวลัคนาราศีเมถุนเนาะไม่ว่าจะทำธุรกิจทำอะไรถ้าเกิดสมมติบอกว่า เอ่อ มีญาติพี่น้องมาเกี่ยวพันหรือร่วมหุ้นกับญาติพี่น้องอ่ะมันมักจะมีปัญหานะคะคือ ยิ่งกับแฟนก็จะมีปัญหาก็จะทุกข์ใจหนักเพราะฉะนั้นนะคะคือ ในไพ่เนี่ย ก็บอกเลยว่าทำอะไรให้ทำคนเดียว นะคะถ้าถ้าแยกกันกับแฟนได้อะไรเงี้ยมันก็จะดีนะคะเพราะว่าคือพอมันมีเรื่องเงินเข้ามาใช่ไหมกับแฟนของเรากับอะไรอย่างเงี้ยมันทำให้ความรักครั้งนี้มันอึดอัด มันอึดอัดมันจะวางตัวแบบเราใจเรามันอยากจะไปทางซ้ายอย่างเงี้ยแต่มันไปไม่ได้มันก็ต้องไปทางขวาอยู่เรื่อยไปด้วยกฎเกณฑ์ข้อบังคับอะไรต่างๆนานาที่มันมีเรื่องเรื่องเงินเรื่องสภาพคล่องเข้ามา เข้ามาเกี่ยวพันนะคะมันจะเป็นลักษณะแบบนี้แต่หลังจากนี้อาจจะมีความเข้าใจกับกับคู่ของเรามากขึ้นนะคะมีความเข้าใจแบบอาจจะมองไปในทิศทางเดียวกันแล้วก็ทำธุรกิจไปในทิศทางเดียวกันได้ นะคะอะไรที่มันมีแรงกดดัน ที่ผ่านมาเนี้ยมันก็จะเบาลงทีนี้คือเหมือนจะโล่งโล่งอกไปเลยหลังดาวพฤหัสย้ายเนี่ยหลังยี่สิบเก้าเนี่ยนะคะมันจะเหมือนแบบว่าชาวเมถุนจะปลดแอกเกี่ยวกับเรื่องการเงินที่พัวพันเกี่ยวกับคู่กับความรักมันเหมือนมันจะปลดแอก ปั้งแล้วก็ แล้วก็แบบว่าโล่งเลยอะโล่งแบบไม่ต้องมาอึดอัดไม่ต้องมาแบบจะต้องคอยเป็นแบบ เบี้ยล่างเกี่ยวกับเรื่องเงินเรื่องทองอะไรอย่างเงี้ยคือมันจะแบบโล่งสบายสบายเลยนะคะมันจะมีเหตุการณ์บางอย่างแล้ว <coughs> คลี่คลายไปในทิศทางที่แบบดีขึ้น นะคะอะไรที่มันเป็นพันธนาการเกี่ยวกับเรื่องเงินเรื่องความรักมันจะค่อยๆหลุดทีละเปลาะทีละเปลาะแล้วก็โล่งนะก็จะทำให้ชาวลัคนาราศีเมถุนนะ คือ <coughs> ไปคิดไต่ตองหาลู่ทางใหม่ๆงานใหม่ได้นะคะเพราะว่าไพ่เนี่ยขึ้นมาสามใบเป็นพญานาคทั้งหมดเลยนะคะมันบ่งบอกถึงว่างานเงินอนาคตที่สดใสเนี่ยรออยู่แล้วนะคะให้เพียงแค่ให้คุณทำเสริมแก้เสริมแล้วก็รอเวลานะคะแล้วก็ถ้ามีงานบุญไหนก็คือให้ไปนะเพราะว่าคุณได้เศียรปู่พุทธชงได้เศียรปู่ปทุค้าเนี่ยได้เศียรปู่มุจลินด้วยนะคะถ้าใครเชิญไปงานบวชงานมงคลไป นะคะให้ไปเลย นะ ให้ไปเลยเพราะว่ามีแนวโน้มมีโอกาสที่จะได้ไปงานมงคลงานประเพณีงานต่างๆที่เป็นร่วมบุญใหญ่นะคะอะไรก็ตามที่เป็นบุญก็คือไปให้หมดเลยนะ อ่าแล้วคือไพ่สรุปตรงนี้ก็คือได้เศียร พระแม่สุรสวดีนะคือชาวเมถุนน่ะ คือเป็นคนฉลาดนะเป็นคนมีไหวพริบมีปัญญามากนะคะแต่ว่าก่อนหน้านี้ดาวพฤหัสเสีย นะ <coughs> อาจจะทำให้เราตัดสินใจคิดอะไรแบบผิดพลาดไปแต่หลังจากนี้คือปัญญาตรงเนี้ย จะกลับมาแล้วคือสติสัมปชัญญะจะอยู่กับตัวแล้วแล้วเราจะคิดทำมาหากินต่อเราจะได้เงินนะได้จุดเนี้ยได้เงินได้สมบัติมานะคะมันต้องใช้คู่กันได้แน่นอนนะคะมีถุน นะก็คือดีแน่นอนนะคะ ดีแน่นอนเงินมาแน่งานมาแน่นะคะใครที่รอนะโปรเจกต์ใหญ่ๆนะคะประสบความสำเร็จแน่นอนส่วนเรื่องการเดินทางอะไรคือปกติดีนะไม่มีปัญหาอะไรนะคะมีแค่เจ็บออดๆแดดเจ็บตัวนิดหน่อย อาจจะเป็นเผลอเลอเดินแบบว่าไม่มีสติก้าวขาขึ้นกระได แบบไปเตะโดนปลายกระไดอะไรอย่างเงี้ยอาจจะแบบว่าโก๊ะซุ่มซ่ามนิดนึงก็จะเจ็บตัวในในเรื่องแบบนี้นิดนึงของตัวเองเรื่องความซุ่มซ่ามนะก็ให้ให้ระวังนะคะ อย่าเม่อลอยคือมันไม่มีสติไงใจมันจะลอยนะแต่ว่าหลังจากจากนี้ไปอะดาวพฤหัสย้ายแล้วเราจะดีขึ้นนะคะไอ้ไอ้ที่เป็นแบบวงวงเวงมึนมึนอึนอึน เราคือใครเราจะไปไหนเราจะทำอะไรหาทางออกไม่เจอเรามาเกิดทำไมอะไรอย่างเงี้ยมันจะมีคำตอบนะชาวเมถุนจะหาคำตอบเจอหลังจากนี้แล้วก็จะมีแนวทางการดำเนินชีวิตที่ดีขึ้นนะคะนะก็อาจารย์ขอจบคำทำนายของชาวลัคนาราศีเมถุนไว้เพียงเท่านี้นะคะยังไงก็ฝากติดตามช่องใหม่ไว้ด้วยช่องอาจารย์จักษุทิพย์พิชิตกรรมนะคะไปกดไลค์กดแชร์กด subscribe ไว้นิดนึงนะคะ ส่วนใครที่อยากจะดูดวงส่วนตัวจริงๆนะคะ ก็ให้ติดต่อน้องแอดมินมานะคะ ถ้าบุญสัมพันธ์อาจารย์จะดูให้นะคะ ขอบคุณค่ะ ใครสนใจไปทริปที่กาญจนบุรีกับอาจารย์ สองวันหนึ่งคืน ในเดือนพฤษภาคมรับแค่ สิบสอง ท่านเท่านั้น แล้วในทริปมีการเปิดไพ่เช็คดวงให้ สอนนั่งสมาธิ ฟรีหน้ากากอนามัย face shield แอลกอฮอล์ผ้าเย็น snack box นะคะ แล้วก็อื่นๆให้อีกนะคะ ใครสนใจติดต่อขอรายละเอียดได้ที่แอดมินเลยค่ะ